เอาดิเอาดิเอาดิ ว้าวแดนเซอร์แดนเซอร์ โยโย่
อ๋อรีบเขียนเลยเหรอ โอ้ยทะเบียนบ้านเลยเว้ย
อ่าสวัสดีครับวันนี้วันอังคารวันที่เก้าเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบสี่ตอนนี้เวลาบ่ายหนึ่งสิบสองนาที สิบสองนาที เมื่อกี้ผมพูดผิดครับเมื่อกี้นี่ สิบสองโมงเที่ยง อ่าเอาใหม่นะครับไอคลิปที่ผ่านมานะครับผมพูดผิด มันเป็นสิบสองโมงยี่สิบเจ็ดนาทีผมดันไปพูดเป็นบ่ายสองแต่ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ บ่ายหนึ่งสิบสองนาทีนะครับ วันนี้ไม่ได้ขายของนะครับมาเที่ยวน้ำตกเจ็ดเสาน้อยสระบุรีกับครอบครัวครับรู้สึกว่ามีความสุขเหลือเกินครับ
อันนี้นครนายกเหรออันนี้นครนายกไม่ใช่ไง
ไอ้นี่สระบุรี อย่าปั้นหัวสิ อ่าขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ อ่าคนเยอะก็คนก็มีนะครับ อ่าเยอะพอสมควรนะครับ โอเคสนุกดีนะครับผม โอเค
กูดางนี่กินอร่อยเนาะ กูดางนี่กินไม่อร่อย
ส่วนน้องสาวผมมันนั่งยัดเอายัดเอา มันกินลี่โอนะครับ ส่วนพี่เขยกินสองแปดห้า ส่วนลุงดังกินหง ส่วนพี่สาวกินช้าง
เอาอะไรมาแทะอ่ะ
ส่วนไอ้โต กินโค้ก
ป้าพรป้าพร
ส่วนแม่ผมกินเป๊ปซี่ ส่วนผมกินสไป ต่างคนต่างกินต่างมันมีเยอะ
เอาป้าพรให้
อ่าแดนเซอร์ขึ้นมาแล้วโยโย่
ป้าพรข้าวโพดอะไรเริ่ม
ครับฝั่งนู้นคนเยอะนะครับฝั่งนู้นนะเออ ฝั่งนู้นคนเยอะครับ
ขนมอะไรยายขายอะไร
โอเค
ป้าพรมาให้เด็กมัน มันกินกันนั่นน่ะ
โอ้อยากไปฟังนู้นว่ะ นู้นอยากไปฟังนู้นอ่ะ
ลมหาย
ไอ้พุงมันหายไปเยอะเลยพอ แต่ก็ที่
ตอนนี้น้ำหนักเจ็ดสิบสี่โลครับผม